คู่รักต่างวัยควงแขนถ่ายพรีเวดดิ้งหวาน สวยหล่อเหมาะสมกันมาก ขอแสดงความยินดีกับอดีตหนุ่มสุดฮอตในยุค 90 เต๊ะ-ศตวรรษ เศรษฐกร ที่มีข่าวว่ากำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกันในวันที่ 22 ตุลาคมนี้กับแฟนสาวนอกวงการ แจ็คกี้ แพรวไพลิน สาวสวยดีกรีแอร์โฮสเตสสายการบินดัง ซึ่งคู่นี้อายุห่างกันกว่า 11 ปี ล่าสุดมีรายงานว่า เต๊ะ-ศตวรรษ เตรียมจูงมือแฟนสาวแจ็คกี้เตรียมจดทะเบียนสมรสในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ เขตวังทองหลาง และจะมีงานแต่งช่วงบ่ายในวันที่ 22 ตุลาคม ที่คริสตจักรที่ 2 สามย่าน และล่าสุดว่าที่บ่าวสาวก็ได้ควงแขนกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหรูหราสาดออร่าความหล่อความสวยเหมาะสมกันราวกิ่งทองใบหยกเลยล่ะค่ะ